สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเมย์จะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นดวงความรักนะคะสำหรับ part ของคนโสดและ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหาต่อท้ายคลิปนะคะสำหรับคู่รักที่เลิกลากันไปหลายปีแล้วนะคะไม่อยากให้คุณ move on เนาะแล้วก็อยากให้คุณนะคะดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องทิ้งสิ่งเก่าๆและเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะสำหรับบางท่านที่คุณเลิกลากันมาหลายปีแล้วอะค่ะ และเวลาที่คุณมาดูแล้วคุณรู้สึกว่าของขึ้นอะไรแบบเนี้ยไม่แค่รู้สึกว่าอยากให้คุณนะคะทิ้งอดีตที่มันเคยทำร้ายคุณค่ะ เพราะในเวลานี้คนคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ไม่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของคุณแล้วนะคะ ไม่อยากให้คุณนะคะ move on แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง มีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับคุณนะคะว่าอยากให้คุณรับรู้ไว้นะว่าทุกๆคนค่ะมีกรรมเป็นของตัวเอง และเขาก็ไม่สามารถที่จะ หนีกรรมที่ทำไว้กับคุณได้นะคุณชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับบางท่านเท่านั้นเนาะโอเคค่ะ ก็สำหรับลัคนาราศีนะคะเมย์แปะ birth chart นะคะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถที่จะไปเช็คกันได้นะคะเมย์ตัดตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าดูแบบไทยแล้วมันใช่กว่าอะไรแบบเนี้ยคุณก็สามารถที่จะดูควบคู่กับ โหราศาสตร์ตะวันตกไปได้เลยนะคะ สามารถที่จะดูควบคู่กันไปได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ part ของคนโสดกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนกันหน่อยค่ะ ราศีมีนนะคะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีพฤษภราศีเดียวกับคุณเลยเนาะ แล้วก็ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมและธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ เด่นพฤษภนะ โอเคสำหรับชาวส่องนะคะ จริงๆก็ส่องได้ละแต่ว่า พลังงานอาจจะไม่ใช่ของเขาแบบ มากนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดู ไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภคนโสดหน่อยค่ะ ชาวราศีพฤษภคะไพ่นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าในเวลานี้ค่ะ อยากให้คุณนะคะ ฟังเสียงความรู้สึกของคุณ ฟังเสียงเรียกร้องที่อยู่ในหัวใจของคุณค่ะ สิ่งที่จักรวาลนะคะ แล้วก็สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ ท่านส่งมาผ่านความรู้สึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณรู้สึกสับสนใจ หรือคุณรู้สึกหาทางออกในชีวิตไม่ได้ หรือคุณรู้สึกหมดแรงบันดาลใจอะไม่แค่รู้สึกว่าการฟังเสียงตัวเองว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณต้องการอะไรอะคือสิ่งที่คุณควรทำนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณและเทวดานางฟ้า เขาคอยเป็น guideline ในการนำทางให้กับชีวิตของคุณนะคะ ด้วยความรู้สึกของคุณ ด้วยเสียงจากหัวใจของคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงของหัวใจของคุณนะคะ มันเรียกร้องบางอย่าง อยากให้คุณฟังมันหน่อยนะคะ ว่าทำไมมันถึงเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะ เมย์แค่รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภคุณน่าจะได้รับพรที่คุณไปขอไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกรอมานานแล้ว โสดมานานแล้ว อยากมีแฟนจังเลย อยากมีคู่จังเลย อยากมีคู่ชีวิตที่รักคุณ ซื่อสัตย์กับคุณ แล้วคุณภาวนา แล้วคุณภาวนาถึงนางฟ้าประจำตัวคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าพรนั้นนะคะ คุณจะได้รับแล้วนะ คุณชาวราศีพฤษภนะ เพราะฉะนั้นนะคะ จูนตัวเองให้ดี ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ พยายามทำให้ตัวเองนะคะ อยู่ในพลังงานบวกเนาะ เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณชาวราศีพฤษภนะ เดี๋ยวเมย์ขอให้ทาโร่ขยายหน่อยค่ะ ไหนเมย์ขอดูหน่อยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ คนโสด พฤษภคนโสด เมย์มองว่าชาวราศีพฤษภในบางท่านเนี่ยคุณน่าจะโสดมาเป็นเวลานานละ คุณน่าจะโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ อยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกเหงาๆด้วยอะเนาะ ในบางท่านนะคะ เมย์แค่รู้สึกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ความรักเข้ามาเยือนคุณละชาวราศีพฤษภ คุณจะได้เจอกับใครบางคนค่ะที่เขาจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่ทีนี้อยากให้คุณนะคะประคับประคองความรู้สึกของตัวเองนิดนึงค่ะ เพราะว่าในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภน่าจะเซนซิทีฟอยู่พอสมควร อะไรแบบเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะรู้สึกเหมือนโดนสะกิดเนาะ โดนสะกิดความรู้สึกอะค่ะ ในบางท่านคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ดีในเรื่องราวของความรักมาเนาะ ความรักในอดีตของคุณนะคะ มันอาจจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อะค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้เลยทำให้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอยู่พอสมควรนะคะ คนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของชาวราศีพฤษภเนี่ย เมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ขยันนะ ทำงานเก่ง คุณอาจจะได้เจอกับเขานะคะ ผ่านเพื่อนนี่แหละ เพื่อนน่าจะเป็นสื่อนะคะ ที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน ในบางท่านคุณน่าจะรู้จักกับเขาอยู่แล้วนะคะ อาจจะ friend zone ของคุณเนี่ยแหละค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่า มันมีโอกาสที่ friend zone ของคุณน่ะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก คนคุยที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วหายไปอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้วนกลับมาอีก เมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วแหละ แล้วก็คอยส่องคอยมองชีวิตของคุณนะ คุณชาวราศีพฤษภ คนคนนี้น่าจะเป็น คนคุยเก่าของคุณหรือว่า friend zone ของคุณอย่างกับที่เมย์บอกไปสำหรับบางท่านที่คุณไม่ได้มีคนคุยเก่าหรือว่า friend zone นะคะเมย์มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเห็นแล้วอะคุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาแบบเพื่อนไปก่อนแบบมิตรภาพไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆดูกันไปคือชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนเนี่ยชัดเจนเลยว่าคุณน่าจะยังไม่รีบในความสัมพันธ์นี้ถึงต่อให้คุณรู้สึกว่าอยากมีแฟนหรือว่าอยากที่จะมีคู่ชีวิตอะแต่คือว่าการที่คุณจะมีคู่ชีวิตหรือว่ามีแฟนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพอะ คุณอาจจะรู้สึกเหงาแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นแฟนกับใครก็ได้อะคุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรค่ะแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะไม่เร่งรีบเลยในความรักไม่เร่งรีบเลยกับคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ จริงๆอะคุณอะอยากมีแฟนนะชาวราศีพฤษภในบางท่านคุณรู้สึกเหงาจังเลยอยากที่จะมีใครบางคนคอยแบบ คอยพูดคุยอะไรแบบนี้ค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตอะไรแบบเนี้ยแต่คือว่า ก็ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพด้วยอะ อันนี้คือคอนเซปต์ของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับบางท่านที่เป็นคนคุยเก่าๆอะค่ะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยเมย์มองว่าคุณก็จะยังคงประคับประคองคนคนนี้อะค่ะไว้ในชีวิตของคุณนั่นแหละคุณก็จะยังไม่รีบด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเหมือนกับคนคนนี้เขาส่องเขามองชีวิตของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะคุณชาวราศีพฤษภส่องเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งทำไมคนคนนี้เขาถึงกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งรู้ไหมเพราะว่าความใจดีของคุณความน่ารักของคุณมันไปตาตึงใจเขาอยู่อะค่ะมันทำให้เขาอะรู้สึกเวลาที่นึกถึงคุณอะเขาเผลอนึกถึงความน่ารักของคุณความใจดีของคุณความมีเมตตาของคุณนะคะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่า บนโลกใบนี้มันหาคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็ หวังดีกับเขาเนี่ยมันหายากนะอะไรแบบนี้ค่ะ เอาจริงๆนะมันหนีคำว่าคนคุยเก่าคนเก่าๆอะค่ะมันไม่ได้เชิงเป็นแบบแฟนเก่านะทุกคน เมย์แค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ในเชิงแบบแฟนเก่าอะแต่มันเป็นเหมือนคนคุยเก่า คนที่คุณเคยรู้จักหรือว่าเป็นเพื่อนของคุณนี่แหละค่ะที่คุณอาจจะไม่ได้เจอกับเขามานานแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งคุณชาวราศีพฤษภ เมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้ เขา กลับมาเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมหมายถึงว่าคุณอาจจะสวยขึ้นคุณอาจจะดูดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วการกลับมาของคนคนนี้มันไม่ใช่ว่ากลับมาแบบที่ ไม่ได้ผ่านความคิดอะแต่เขากลับมาแบบที่เขาผ่านการคิดมาแล้วอะเขาไตร่ตรองมาแล้วเขาคิดมาดีแล้วเขาถึงกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณเนี่ย มันดูแย่มาก คือจากไพ่อะเป็นคนใหม่ๆเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเมย์รู้สึกว่าดวงของคุณเนี่ยน่าจะเป็นดวงของคนคุยเก่าเพื่อนเก่า เป็นคนที่คุณเคยมีบทสนทนาด้วยอยู่แล้ว คุณอาจจะ รู้จักคนคนนี้เคยคุยกับคนคนนี้สักพักหนึ่งแล้วก็หายกันไป จนคุณรู้สึกว่าลืมคนคนนี้ไปละ แต่พอเวลามาถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนแบบมีการกลับมาของคนคนนี้ อาจจะแบบเซฮายกับคุณมาอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลย ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ทักมาหรออะไรแบบนี้ค่ะ คุณน่าจะเคยมีบทสนทนากับคนคนนี้อยู่แล้วคุณชาวราศีพฤษภน่าจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเขาอยู่แล้วค่ะ จากหน้าไพ่ก็คือมันเด่นมากที่จะมีการวนกลับมาของใครบางคน เขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ผ่านสื่อโซเชียล เขาอาจจะใช้สื่อโซเชียลเนี่ยแหละค่ะให้เป็นประโยชน์ เพราะเขารู้สึกว่า ถ้าจะมาเจอคุณเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณปฏิเสธอ่ะ เขาก็จะแบบหน้าแหกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าติดต่อผ่านโลกโซเชียลอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะแบบ ดูปลอดภัย ดูแบบว่ามัน soft หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้อยากที่จะกลับเข้ามาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่ประเด็นเลยคือชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากกับคนคนนี้ คิดเยอะคิดมากกับการกลับมาของคนคนนี้อะค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลย คุณแค่รู้สึกว่า มันจะยังไปต่อได้อีกหรอ กับความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพราะว่ามันเคยพังไปก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเขาเคยหายไปจากชีวิตของคุณก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ คือความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนามาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี้ยมันสามารถที่จะพัฒนาได้ แต่เขาก็ไม่พัฒนากับคุณ แล้วในเวลาเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะยังพัฒนาได้อีกหรอในเมื่อ ความสัมพันธ์มันก็แบบจบไปแล้ว หรือว่าเราไม่ได้คุยกันมานานแล้ว เราไม่ได้เจอกับคนคนนี้มานานแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ในบางท่านคุณน่าจะ เคยมีประเด็นกันก่อนที่จะแยกย้ายจากกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่ ไม่เข้าใจกันบ้างในบางเรื่อง ในเดือนมิถุนายนเมย์มองว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะที่คนเก่าๆ เพื่อนเก่า คนคุยเก่า คนที่คุณเคยรู้จักอะค่ะ จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้คือชาวราศีพฤษภน่าจะให้เขาอะค่ะ คงสถานะอยู่ใน friend zone ซะมากกว่า คือคุณไม่รีบกับคนคนนี้เลย ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่า ฉันอยากมีแฟนนะ หรือว่าแบบฉันอยากมีใครบางคนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ กับคนคนนี้ <laughs> คุณรู้สึกว่าแบบไม่รีบเลย ไม่รีบกับคนคนนี้เลยค่ะ ค่อยๆแบบดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภก็จากหน้าไพ่ก็คือไม่รีบจริงๆแม้ว่าคนคนนี้อะค่ะ จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่มองว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะมอบความรักให้กับคุณนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีประเด็นมีดราม่าหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าความสัมพันธ์ณเวลานั้นนะคะเขาอาจจะยังไม่โตพอหรือว่า คุณอาจจะยังไม่โตพออะไรแบบนี้ค่ะมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของคุณสองคนแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้อะค่ะ เขาจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นเขาจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะมันเห็นภาพมากขึ้นมันเห็นอนาคตมากขึ้นนะคะคุณชาวราศีพฤษภทีนี้ก็อยากให้คุณนะคะลองดูหน้างานอีกทีนะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจมากๆเนี่ยไม่แค่รู้สึกว่า น่าจะไม่ใช่คนคนนี้อะเพราะว่าจากหน้าไพ่คือคนคนนี้เขาน่าจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณที่คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ร่วมกันมากจนถึงขนาดแบบสร้างบาดแผลให้กันและกันนะคะมันน่าจะเป็นการที่เคยคุยกันเคยรู้จักกันแล้วก็ห่างหายกันไปแบบนี้มากกว่านะคะสำหรับคนโสดนะก็เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงนะคะให้กับชาวราศีพฤษภใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาเนาะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีนะคะของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วก็คนคนนั้นนะคะที่มีประเด็นกับคุณนะ ราศีมังกรค่ะ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ ราศีตุล ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะเดี๋ยวขอให้คำแนะนำใบแรกให้กับชาวราศีพฤษภกันก่อนเลย ไม่อยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ และประสบการณ์ในชีวิตจริงอะค่ะมันจะสอนคุณได้ดีมากที่สุด คุณอาจจะ รู้สึกว่า ทำไมเราจะต้องเจอแบบนั้นทำไมเราจะต้องเจอแบบนี้อยากให้คุณนะคะรู้เอาไว้นะว่ามันคือบททดสอบเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะแข็งแกร่งมากขึ้น บางสิ่งบางอย่างอะค่ะอยากให้คุณจำไว้เป็นบทเรียน แต่อย่าเอามันนะคะมาทำร้ายตัวเองในทุกๆวันอย่าเอามันมาบั่นทอนกำลังใจของตัวเอง อย่าเอามันมาบั่นทอนความรู้สึกของตัวคุณนะอยากให้คุณนะคะเข้าใจเลยว่ามันคือส่วนหนึ่งของบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนเท่านั้นค่ะอยากให้คุณคิดบวกให้มากๆนะคุณชาวราศีพฤษภ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยอะค่ะที่ ไพ่อยากจะบอกกับคุณเลยนะนั่นก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่ คุณได้เรียนรู้คุณผ่านบททดสอบค่ะมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆและรู้จักกับวิธีแก้ไขปัญหาและรับมือกับมันนะคะคุณชาวราศีพฤษภเนาะ จากหน้าไพ่คำแนะนำนี้เมย์แค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะ หนักหน่วงอยู่พอสมควร โอเคค่ะเดี๋ยวขอไพ่ทาโร่นะคะขยายไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภกันหน่อยนะ ขอดูสถานการณ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ วนไปวนมาประคับประคอง ความสัมพันธ์กันอยู่หลายรอบแล้วค่ะ พยายามเข้าใจ พยายามใจดี พยายาม ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาอะ มีความเครียด มีความรู้สึกเสียใจ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะ toxic อยู่พอสมควร คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เลย แล้วก็เป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่นิดหนึ่งอะ บางท่านก็ไม่นิดหรอก เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ผู้คนเข้าหาเยอะ ตัวคุณเนี่ยมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะ มองไปถึง การพัฒนาความสัมพันธ์อะในบางท่านน่ะ คุณมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะ แต่ว่าเหมือนคนคนนี้ค่ะ เขาน่าจะให้คุณไม่ได้หรือเปล่า ในบางท่านคุณเจอสถานการณ์รักสามเศร้า ในบางท่านคุณเจอ friend zone ในบางท่านคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคน สังคมของเขากับคุณมันอาจจะแตกต่างกันด้วยอะค่ะสำหรับบางท่านน่ะ ความคิดนิสัยของคุณกับเขามันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันด้วยอะคุณรักเขา คุณให้เขาเป็นที่หนึ่ง แต่เขา กลับให้คุณแบบเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขา เขาอาจจะละเลยความรู้สึกของคุณในบางครั้ง ในบางท่านคุณติดเรื่องของครอบครัว ถ้าเขาโสดนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้มีใครเนี่ย คุณน่าจะติดในเรื่องของคนในครอบครัวเขา อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาพี่น้องอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ แต่บางท่านก็คือติดในเรื่อง คนในครอบครัวเขาเลย ภรรยาเขาอะไรแบบเนี้ย หรือว่าคุณเป็นตัวจริงเขา มีตัวสำรองอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้หลายรอบแล้วนะ คุณพยายามปรับเปลี่ยนให้สถานการณ์มันดีขึ้น คุณพยายามที่จะ ทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ มันไปต่อด้วยกันได้ พยุงความสัมพันธ์อะ คุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ประคับประคองชีวิตคู่ในบางท่าน แต่ดูเหมือนว่าคุณทำงานหนักอยู่ฝ่ายเดียวอะ คุณต้องอดทนหนักมากเลยนะ เรื่องบางเรื่องอะค่ะ คุณรู้แต่คุณพูดไม่ได้ เรื่องบางเรื่องเนี่ย คุณรู้แต่คุณไม่ได้อยากพูด คุณเหมือนคนที่แบบ รู้นะแต่พูดไม่ได้ พูดแล้วมีประเด็น พูดแล้วมีปัญหา พูดแล้วมีดราม่า คุณได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณดูตัวเล็กมากเลยค่ะ ในทุกๆครั้งที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หลายครั้งที่เขาละเลยความรู้สึกคุณหลายครั้งที่เขาละเลย และไม่ใส่ใจคุณ หลายครั้งที่คุณอยากที่จะ เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ และก็หลายครั้งเหมือนกันที่คุณให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคนคนนี้ค่ะ จะไม่สนใจคุณมากแค่ไหน ไม่ว่าคนคนนี้จะเย็นชาใส่คุณมากแค่ไหนอะค่ะ คุณพยายามเข้าใจ คุณพยายามไม่รู้สึก คุณพยายามไม่คิดลบกับคนคนนี้ คุณพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณรักเขามากเลยนะ จากหน้าไพ่อะค่ะ แต่ดูเหมือนตัวเขาอะค่ะทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่หลายหลายครั้ง เมย์แค่รู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้คุณรู้สึกแย่หลายครั้งเลย คุณชาวราศีพฤษภ จนคุณรู้สึกว่าแบบมันเหน็ดเหนื่อย และคุณไม่รู้ว่าจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหน ไปต่อสู้ กับความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้ว่าจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะเพราะคุณเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหา เพราะคุณเหนื่อยกับการที่คุณจะต้องมารับรู้หรือว่ามารู้สึก อยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ มันเหมือนกับ คุณรู้สึกหนักหน่วงมากๆจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า มันเหนื่อยเกินไปไหม อันนี้ค่ะ คือรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จากหน้าไพ่ ไหนเมย์ขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือน มิถุนายนเนี้ย ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เมย์มองว่าคุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ เมย์มองว่าคุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่นี่แหละ แต่ทีเนี้ยคือ มันอยู่ที่คุณอะว่าคุณจะแบบเดินออกมาจากคนคนนี้ไหม จริงๆอะดวงของคุณเนี่ยเดินออกมาได้แล้วนะ จริงๆอะถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆอะค่ะ คุณสามารถทำได้แล้วนะ แต่ทีเนี้ยคือบางท่านคุณยังไม่ได้อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เลยอะค่ะ คุณยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย คืออยากจะไปให้สุดอะรู้นะว่ามันเหนื่อย รู้นะว่ามันเจ็บ รู้นะว่ามันเสียใจ คุณรู้ทุกอย่างเลย แม้ว่าคุณจะเหนื่อย แต่คุณยังอยากที่จะไปให้สุดกับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไปได้อีก มันยังไม่สุดจริงๆอะ คุณต้องรอให้เขาแบบ เลิกกับคุณ ใจร้ายกับคุณก่อนอะคุณถึงจะ รู้สึกว่ามันถึงจุดที่คุณควรที่จะเดินออกมาแล้วอะ คุณต้องรอให้เขาแบบทำ บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ไหวแล้วอะค่ะคุณจะต้องให้คนคนนี้เขา ทำกับคุณจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วอะคุณถึงจะเดินออกมาได้ชาวราศีพฤษภ ตามพื้นดวงของคุณคุณเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นอยู่แล้วอดทนเก่ง คุณเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆ <laughs> แล้วก็จริงๆ จากหน้าไพ่ในเวลานี้อะค่ะ จริงๆอะคุณเดินออกมาได้แล้วนะแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ตัวคุณอะค่ะที่คุณยังแบบปิดใจที่คุณยังไม่ได้อยากเดินออกมาหนึ่งเลยคุณติดในเรื่องของครอบครัวถ้าคุณกับเขาแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกับเขานะเมย์แค่รู้สึกว่า คุณเลือกคนคนนี้ ที่จะเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เมย์แค่รู้สึกว่าคุณรักคนคนนี้มากเลยทั้งที่จริงๆอะ คุณเดินออกมาได้แล้วนะแต่คุณไม่ทำ ในบางท่านคือคุณรู้สึกว่า ยังอยากไปต่ออะ อยากไปให้สุดอะ คุณอดทนเก่งมากชาวราศีพฤษภ ที่คุณอดทนได้ขนาดนี้เลยอะ คำเดียวเลยค่ะความรัก คุณไม่มีเหตุผลอื่นๆที่จะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วนอกจากความรัก คุณเชื่อไหมเถอะว่า ข้ออ้างของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองว่าเขาก็มีนู่นนั่นนี่ที่เป็นสิ่งดีมันคือข้ออ้าง มันคือข้ออ้างของคุณเลยที่ทำให้คุณนะคะอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อแต่ประเด็นหลักในความสัมพันธ์นี้เลยค่ะมันคือความรัก คำเดียวเลยค่ะ ความรักที่มีให้กับคนคนนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกอยากไปต่ออยากสู้ต่อ ยังไม่อยาก move on อะจริงๆอะถ้าคุณจะเดินออกมาเนี่ยคุณเดินออกมาได้เลยนะ คุณออกมาได้เลยค่ะคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้เลยอะแต่ในบางท่านคุณรู้สึกว่าคุณยังไปไม่สุด คุณยังอยากที่จะ สู้ในความสัมพันธ์นี้ต่อถ้าเขากลับมาคุณพร้อมที่จะสู้เต็มที่เลย ถ้าเขากลับมาถ้าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองคุณพร้อมที่จะยื่นโอกาสให้คนคนนี้เลยชาวราศีพฤษภ โอ้ชาวราศีพฤษภคะเมย์อยากให้คุณ move on มากเลยนะ เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย ต้องใช้คำว่า สะบักสะบอมแล้วนะคุณอะตอนเนี้ย มันแบบ มันถึงที่สุดแล้วนะ มันไม่มีแล้วนะ11ดาบอะ คือในเวลาเนี้ยตัวคุณอะเป็น10ดาบแล้วนะคะ มันไม่มี11ดาบแล้วอะคือมันเจ็บกว่านี้มันไม่มีแล้วอะแล้วคุณก็ยังคงแบบอยากไปต่ออยากให้โอกาสคนคนนี้แล้วก็ยังอยากที่จะอดทนกับคนคนนี้แม้ว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกเสียใจบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่แต่ในใจลึกๆของคุณอ่ะก็ยังหวังว่าคนคนนี้จะปรับปรุงตัวเองได้คุณก็ยังหวังว่าคนคนนี้จะสามารถแก้ไขตัวเองได้คุณก็ยังคงหวังว่าคนคนนี้จะกลับมาปรับปรุงตัวเองแล้วก็กลับมาแก้ไขตัวเองได้คุณชาวราศีพฤษภ ทางที่ถ้าคุณจะเดินออกมาคุณทำได้เลย คุณทำได้คุณเดินออกมาได้เลยแต่ทีเนี้ยคือคุณยังไม่อยากเดินออกมาในเดือนมิถุนายนเนี้ยเมย์แค่รู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะเดินออกมาจากคนคนนี้จริงๆแต่เมย์ขอดูหน่อยว่าถ้าคุณเดินออกมาล่ะ <laughs> ไพ่ก็ยังบอกว่ายัง ต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ ต้องผ่านการประเมินสถานการณ์คิดแล้วคิดอีกถึงจะยอมเดินออกมาไม่ไหวจริงๆต้องแบบว่าสุดจริงๆต้องแบบว่าฉันไม่ไหวแล้ว หรือต้องแบบว่า เขาไม่ได้อยากให้คุณอยู่ตรงนั้นแล้วอะ หรือว่าคุณอาจจะต้องให้เขาแบบมีบทสนทนากับคุณแบบที่เขาไม่ได้อยากให้คุณอยู่ตรงนั้นแล้วอะคุณถึงจะยอมเดินออกมาคุณชาวราศีพฤษภอันนี้คือไม่อยากอ่านไพ่ในแบบแนวนี้เลยแต่คือว่า คือจริงๆอะไม่ได้อยากแบบให้ไพ่ออกมาแนวเนี้ยแต่ว่าพอไพ่ออกมาแนวเนี้ยก็คือแบบต้องอ่านทุกคนคือพลังงานอาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบรวมเนาะแต่เมย์ก็อยากให้คุณ move on อยู่ดี แต่ก็นั่นแหละตามหน้าไพ่ในบางท่านคุณก็จะอดทนจนถึงที่สุดแล้วอะค่ะเพราะก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งเลยถ้าคุณมี ครอบครัวด้วยกันแล้วอะ ถ้าต้องไปหย่าถ้าต้องแบบไปถึงขั้นนั้นคุณก็ไม่ได้อยากให้มันไปถึงขั้นนั้นอะเนาะ ก็เข้าใจว่า มันก็ยากสำหรับการไปหย่าหรือว่าการเลิกกันในรูปแบบของ คนที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วอะค่ะเอาเป็นว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะขอให้คุณนะคะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักก็แล้วกันเนาะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ